สวัสดีครับ เคสก่อนส่งลูกค้าพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตัวกำคอโปรลดราคา 1,200 นะครับ เดี๋ยวมารีวิวส่งลูกค้ากันดูครับ เหมือนเดิมครับเป้าแขวนก่อนนะครับ ลูกแรกไม่โดนนะครับ เดี๋ยวมาดู เป็นอะไรเอ่ยไม่โดนนะครับ ก็เช็คยางนิดนึงนะครับ มาดูกันใหม่ครับ โดนแล้วนะครับ แต่ว่าเฉียดนะครับ <coughs> ก็มาดูกันใหม่ครับ โดนแล้วแต่เฉียดนะครับ ดูอีกรอบนึงครับ ได้ครับ มาครับ น่าจะเกิดจากการเล็งไม่ตรงครับ มาต่อไปเป็นเป้าล่างครับ อีกนิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ อุ้ย อันนี้ผมไอ้นี่เองนะครับสะบัด ปลายปืนเองนะครับ
ไปลองแล้วก็บอกที่ว่ามันแน่ขนาดไหน
เนี่ยเหรอ เดี๋ยวยิงให้ดู รั่วเลยระเบิดเลย เอาไหม
มีปืนยิงปลาเหรอ
ไม่ยิงนก
ฮะ
ยิงนกยิงหนู
แล้วไอ้ยิงลูกไข่อะ
ยิงลูกไข่ต่างหาก
ไม่ใช่ดอกบอกนี้อะ
กระบอกนี้แหละแต่ว่ามันต้องทำชุดยิงใหม่ใช่
เหรอ อ๋อ
เอาไหมล่ะ ถ้าสั่ง
มี กี่บอกกี่ บอกเท่าไหร่
1,200
โอ้โหแม่ยังไม่มีตังค์
<laughs> มันเป็นไม้สักไง มาครับ เป้านอนนะครับตูดขวดนะครับ โอ้โห กระจุยครับ <coughs> พอดีมีคน แถวนี้ผ่านไปผ่านมา ก็ มาถามดูปืนยิงลูกไข่นะครับ ต่อไปเป็นเป้าบนนะครับ อ้าว นี่ครับเรียบร้อย ครับก็พรหมพิรามพิษณุโลกนะครับก็จัดไป สวยๆครับ ขอบคุณลูกค้าอย่างสูงครับ